เปิดปุ๊บไหลปั๊บรับบุญทันที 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 ทุกขณะทุกเวลาทุกนาที ที่สาธุชนนับร้อย นับพันนับหมื่นนับแสน จะได้ใช้น้ำนี้ในการอุปโภคบริโภค บ่อบาดาลเป็นต้นน้ำเป็นต้นบุญ บ่อบาดาลเป็นจุดกำเนิดก่อเกิดแห่งบุญ บุญจะหลั่งไหลทับทวีสู่คุณ และคุณ และคุณตลอดไป ไม่มีที่สิ้นสุด นี่เป็นสวนเกษตรหลังวัด ที่ปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหาร หล่อเลี้ยงสาธุชนที่มาประพฤติปฏิบัติธรรม ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์รวมถึงสรรพสัตว์ และพืชพันธุ์ธัญญาหาร ที่จะเจริญเติบโตด้วยอาศัยน้ำจากบ่อบาดาล กลายเป็นพืชพันธุ์ธัญญาหารให้แก่ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมอย่างยั่งยืนและต่อเนื่อง ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง สายธารแห่งบุญ ดุจสายธารแห่งน้ำ จะหลั่งไหลทับทวีแด่ผู้เป็นเจ้าภาพเจาะบ่อบาดาลทันที ทุกขณะทุกเวลาทุกนาที ทุกวันทุกคืนทุกเดือนทุกปี ที่สาธุชนนับร้อยนับพันนับหมื่นนับแสน จะได้มาอยู่ศึกษาประพฤติปฏิบัติธรรม ได้อาศัยน้ำนี้ในการอุปโภคบริโภค เปิดปุ๊บไหลปั๊บรับบุญทันที เปิดปุ๊บ ไหลปั๊บ รับบุญทันที ทุกขณะทุกเวลาทุกนาที ทุกคืนทุกวันทุกเดือนทุกปี ที่สาธุชนนับร้อยนับพันนับหมื่นนับแสน จะได้ใช้น้ำนี้ในการอุปโภคบริโภค 5 ปี ที่แสวงหา 5 ปีที่เฝ้ารอ 4 บ่อ 15 วัน 15 คืน ระยะเวลาในการที่จะเจาะแสวงหาน้ำสมบัติใต้พิภพ บ่อบาดาล ณ วัดกุสาวดี บุญยสถานลานธรรมแห่งนี้ จะเป็นต้นน้ำต้นบุญ เป็นจุดก่อกำเนิดก่อเกิดแห่งบุญ ส่งบุญถึงคุณและคุณและคุณตลอดไป ไม่มีที่สิ้นสุด ให้น้ำให้ชีวิต สายน้ำดุจสายโลหิตหล่อเลี้ยงชีวิต ทั้งผู้คนสรรพสัตว์และพืชพันธุ์ธัญญาหาร ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธา ร่วมเป็นเจ้าภาพเจาะบ่อบาดาล ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป หรือโอนเงินร่วมบุญ ผ่านธนาคารไทยพาณิชย์ ประเภทออมทรัพย์ เลขที่บัญชี 674 22 77 66 8 ชื่อบัญชี วัดกุสาวดี ในการเจาะบ่อบาดาล และวางระบบประปาทั่วทั้งบริเวณวัด ได้ใช้งบประมาณไปทั้งสิ้น 270,000 บาท โดยเป็นการค่าเจาะบ่อและค่าสำรวจ 145,000 บาท ค่าอุปกรณ์และค่าจ้าง ค่าดำเนินการต่างๆในการวางระบบประปา 125,000 บาท ใครขอเชิญชวนสาธุชนทุกท่าน ร่วมเป็นเจ้าภาพเจาะบ่อบาดาล ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป